พี่เต้ว่าแฮงค์ลาป่วยได้ไหม
แฮงค์ลาป่วยได้ไหมเหรอ พี่มองว่ามันไม่ make sense นะ เพราะว่าอาการป่วยเนี่ยมันไม่ได้เป็นการกระทำที่เราตั้งใจให้มันป่วยไงครับ
อ่า
เราไปกินข้าวปกติแล้วอาหารเป็นพิษเนี่ยเราไม่รู้ว่าอาหารตัวนั้นมันเป็นพิษ
อันเนี้ย ค่ะ
แต่แฮงค์เนี่ยคือการที่คุณไปดื่มมา คุณกระทำด้วยตัวคุณเองโดยมีสติสัมปชัญญะก่อนที่จะดื่ม
โอ้โห
ก็คิดว่ามันก็ไม่ make sense เพราะว่าคุณต้องรับผิดชอบตัวเองได้ว่าถ้าคุณกินแล้วอ่ะคุณก็ต้องมาทำงานให้ได้ แต่มาทำงานให้ได้อย่างเดียวไม่พอ คุณก็ต้องมีสติมีการทำงานที่เต็มที่กับบริษัทด้วย แค่นั้นเองพอถึงเวลาปุ๊บคุณเลิกงานคุณรีบกลับไปนอนก็ได้ มันอยู่ที่การบริหารมากกว่า เพราะจริงๆอ่ะผมก็ผ่านจุดนั้นมา จุดที่
อื
เราไม่ได้นอนจากการลากถึงเช้าเราก็มาทำงาน
ม โห
แต่ว่าโดยวัยนี้ไม่ได้แล้วครับ
ค่ะ
ไม่รอดแล้ว
พี่เต้คือตอบตามกฎหมายเลยนะเราตั้งใจเอามันเข้ามาในร่างกายเองอ่ะมันไม่ถือว่าเป็นการป่วยมันใช้ลาป่วยไม่ได้นะแฮงค์อ่ะ
อันนี้พี่ไม่รู้นะเนี่ยพี่ก็ตอบตามแบบตามความเข้าใจตัวเอง
ใช่ พี่เต้ตอบถูกทั้งหมดเลยใช้ลาป่วยไม่ได้ในกรณีที่แฮงค์แล้วถ้าเรียกมาสอบสวนแล้วรู้ว่าแฮงค์เนี่ย
ครับ
ออกใบเตือนได้เลยมันเท่ากับลาป่วยเท็จ
อืม ยกเว้นแต่ว่าเราไปกินกับพนักงานด้วยเนาะ
อุ๊ย
<chuckles>
ไม่สิ
อ๋อโอเคโอเค